หน่อยโดนไปเลยโอ้ย โอ้ยโอ้เจ็บเออเจ็บมันเจ็บนะเว้ยโอ้ยเมื่อกี้แค่หมัดฟลุกแล้ววะหน่อย อย่าหวังว่าจะมีอีกครั้งเลยข้าน่ะจะเจียนเจ้าให้ได้เลยนี่ เจียนอะไร นี่ โอ้ย
โอ้โหจุกเออ เออเออเออ
แกน่ะมันก็แค่ดักแด้ที่ดักดานอยู่ในรังไหมเมื่อไรจะเติบโตออกมาสักทีวะฮะ
เนี่ย ก็ควันควันกะอย่าเอาควัน อันนี้มันแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ข้าน่ะขอเตือนแกไว้เลยนะ อย่ามาเหยียบที่โรงเตี๊ยมของเราอีกเป็นครั้งที่สอง พวกเราน่ะไม่ต้อนรับสวายอย่างแกหรอกเว้ย สองคนนั้นที่มากับแกดูแตกต่างจากอันธพาลอย่างแกยิ่งนัก
เออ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 โอ้ย
แกน่ะอย่าเอาชื่อเสียงของพวกเขามาทำให้แปดเปื้อนเพราะว่าชีวิตบัดซบของแกดีกว่านะ ส่วนเงินนี่เนี่ยข้าจะเอาเงินที่แกขโมยมาจากท่านพ่อของข้าไปคืน
เออเออเออเอา เออไอ้ฝันฝันข้า
ถ้าว่าข้าน่ะเห็นหน้าแกอีกแล้วก็ข้าจะล่อมันออกมาจริงๆด้วย รีบไสหัวไปเดี๋ยวนี้เลย
หน่อยฝากฝากฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าบังอาจมาล่วงเกินนายหญิงเจ้าน่ะต้องชดใช้แน่
ฮะเดี๋ยวข้าก็เจือนหน่อย
ไปเร็ว
อย่าให้ข้าเจอหน้าเจ้าอีกนะไม่งั้นข้าจะล่อฟันเจ้าออกมาตอนนี้ซะเลยนี่เฮ้ยโถ่เว้ยไอ้เจ้างี่เง่าบ้าบอ แต่ว่า มันรู้สึกดีจริงๆนะที่ข้าน่ะแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว หานี่เจ้ากำลังบอกข้าว่าเจ้าน่ะไปเอาเงินนี่กลับมาอย่างนั้นเหรอ แบบนี้น่ะไม่ได้นะเจ้าน่ะต้องเอามันกลับไปให้เขาสิ อะไรกันเล่ามันเป็นไปได้หรือไงอ่ะข้าน่ะอ่อนแอจะตายไป ข้าน่ะบอกว่าครั้งหน้าให้ข้าน่ะระวังมากกว่านี้แล้วก็คืนเงินกลับมาละ เออเออเออข้าข้าว่าเจ้าคงไม่ได้ใช้กำลังบังคับมันมาจากเขางั้นสินะเนี่ยฮะแต่ว่านี่นะมันมากกว่าที่ข้าให้เขาไปนี่นะ อ๋อ มันเป็นดอกเบี้ยของวันนี้นะ ฮะดอกเบี้ยอะไรนะ เออข้าก็ไม่รู้นะท่านเก็บเอาไว้เถอะนะท่านพ่อ เฮ้ยให้ตายสิที่นี่มันช่างร้อนซะจริงๆเลยนะอย่างที่คิดเอาไว้เลยชนบทนี่น่ะมันไม่สนุกเอาซะเลยล่ะ เออเออ เออ โอ้โห นางช่างงดงามยิ่งนักดูน่าหลงไหลมากเลยอ่ะอีเขามองไปที่ยอซอโดยที่ไม่สนใจข้าที่ยืนหัวโดอยู่ตรงนี้เลยหรือไงเนี่ยโรงเตี๊ยมนี่ยังไม่เปิดหรือไงฮะเจ้าน่ะไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่หรือไงเออเออเออใช่ เจ้ามีอะไรอย่างนั้นเหรอหรือว่าอยากจะดูห้องพักหรือ โหยสิทธิ์น้องยาซอเออเออ พวกเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาหารของที่นี่ดังนั้นเจ้าน่ะช่วยหาอะไรอร่อยๆให้พวกเราในราคาที่เหมาะสมหน่อยจะได้หรือไม่ คืนนี้พวกเราน่ะจะพักกันที่นี่และจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นช่วยจัดเตรียมห้องให้พวกเราสักสองสามห้องด้วย โอ้ได้เลย เฮ้ ดูเหมือนว่าเขาน่าจะมีรอยยิ้มสำหรับเจ้าเพียงคนเดียวเลยนะยอซอเออเออ ปกติเจ้าน่ะก็ชอบอะไรที่มันเรียบง่ายอยู่แล้วนี่นะข้าแน่ใจว่าเจ้าน่ะจะต้องพอใจกับคนง่ายๆอย่างเช่นเจ้าของโรงเตี๊ยมแบบนี้แน่เจ้าก็ดูดีด้วยกันทั้งคู่เลยนี่ว่าอย่างไงนะแค่เจ้าของโรงเตี๊ยมอย่างนั้นเหรอ นี่นั่นเจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะฮะหาที่นั่งให้พวกนางก่อนสิ เออเชิญพวกเจ้านั่งตรงนี้อาหารน่าจะออกมาในอีกไม่ช้านี้ ช้าก่อนสิก็ไอตัวนี้น่ะมันเก่ามากไม่รู้ว่ามันจะพังลงเมื่อไหร่ยอซอเจ้านั้นนั่งตัวนี้น่ะเออเออได้ค่ะ สิพี่ อะไรกันเนี่ยทำไมนางถึงได้ใจร้ายกับแม่นางขนาดนั้นกันนะ พวกเขาน่ะมาจากที่ไหนกันแน่เนี่ย ในเวลาต่อมานั้น แล้วก็นะมันก็เป็นแบบนี้แหละนะใช่ใช่การฝึกนะทรหดสุดๆไปเลยขนาดเบื่อหน่ายมากเลยล่ะ อ่า ไม่มีใครที่พูดกับแม่นางน้อยเลยสักคนเดียวเลยงั้นเหรอ ในเวลาต่อมานั้น นี่ไอ้เจ้าเด็กโรงเตี๊ยมคืนนี้พวกเราน่ะต้องพักที่ไหนล่ะพาไปหน่อยสิ ฮะอีเฮ้ โหน่อยไอ้เจ้าปัญญาอ่อนโอหังนี่กล้าดียังไงถึงได้มาใช้นิ้วกวักเรียกพวกเราแบบนั้นนะฮะ นี่ใจเย็นก่อนเถอะนะเขาน่ะแค่เด็กโรงเตี๊ยมไร้ค่าคนหนึ่งที่ยังไม่รู้จักวรยุทธ์อะไรเลยนั่นแหละนะ โอ้ยพูดเรื่องบ้าอะไรออกมาน่ะงั้นคนที่ไม่รู้จักวรยุทธ์ก็คือขยะคนที่ไร้ค่าอย่างนั้นเหรอตัวข้าน่ะรู้จักวรยุทธ์ไว้จะบอกให้ เอาละเชิญพวกเจ้าพักกันที่นี่นี่แหละ หานี่มันเล็กมากเลยนะแต่ยังมีกลิ่นด้วยอ่ะจะจะให้พวกเราพักที่นี่ได้ยังไงกันนะฮะเฮ้ยห้องพักอื่นๆนะมันเต็มหมดแล้วถ้าเจ้าไม่พอใจห้องนี้พวกเจ้าก็คงต้องไปหาโรงเตี๊ยมอื่นกันแล้วล่ะนะเฮ้ยหงุดหงิดชะมัด อะไรกันนะฮะนี่เจ้าอยากตายมากนักหรือไงกล้าดีไงถึงได้มาปฏิบัติกับพวกเราเช่นนี้กันน่ะ พอเถอะนะสิพี่ถ้าไม่สามารถจะชี้นิ้วสั่งใครที่นี่ได้นะทุกคนรอบตัวพวกเราน่ะจับตาดูพวกเราอยู่ถ้าพวกเราพลั้งมือทำร้ายใครที่ไม่มีวรยุทธ์แล้วก็ท่านอาจารย์น่ะคงไม่พอใจมากแน่นอนเลย หนูย ท่านอาจารย์ ก็ใช่นะสิลืมในเรื่องเด็กโง่นั่นแล้วไปนอนกันเถอะนะหน่อยชะก็ได้วันนี้ถือซะว่าเป็นโชคดีของไอเด็กบ้านั่นนะ ถ้างั้นแล้วก็ถ้ามันคับแคบมากเกินไปก็ยังมีห้องว่างสำหรับคนเดียวที่คอกม้าข้าเอาพวกมันไปไว้ที่อื่นได้นะ คอกม้าหรือยอซอเจ้าน่ะไปที่นั่นเลยเออเอ๊ะอะไรนะ ทำไมเจ้าจะไม่ไปหรือไงนะฮะมะไม่ใช่อย่างนั้น ก็ได้ค่ะ งั้นตามข้ามานะ แล้วคือว่าหลับให้สบายนะคะทุกคนเออพรุ่งนี้น่ะก็อย่ามาเรียกพวกเราสายก็แล้วกัน เออเออ หืม ในเวลาต่อมานั้น เออเฮ้น่ะนี่มัน ก็คือว่าแขกที่มาพักหน้าเขาได้ยกเลิกกระทันหันหน้าข้าน่ะไม่คิดเงินเพิ่มจากเจ้าหรอกดังนั้นเชิญนอนที่นี่ได้เลยนะ แต่แต่ว่ามันทั้งกว้างและก็สะอาดมากเลยข้าน่ะน่าจะไปเรียกศิษย์พี่คนอื่นๆมาที่นี่นะ ไม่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 ได้พวกเขาน่ะน่าจะนอนกันหมดแล้วเจ้าน่ะจะไปรบกวนพวกเขาซะเปล่าๆนะเท่าที่ข้าเห็นมาน่ะข้าบอกได้เลยว่าทุกคนน่ะเหนื่อยมากจริงๆบางทีพวกเขาน่ะอาจจะหลับกันไปหมดแล้วก็ได้นะ แล้วก็อย่าบอกพวกเขาล่ะไม่งั้นข้าน่ะได้โดนพวกเขาฆ่าแน่ ถ้าหากว่าพวกเขารู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็นะ เออเออ ก็ได้ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ อ่ะไม่เป็นอะไรหรอกหลับให้สบายนะไม่ต้องกังวล เอาละ เอออ๋ออ๋อ เฮ้ยเอ๊บยา <laughs> เฮ้ยข้ารู้สึกสบายมากเลย อืม <laughs> ดีแล้ว เอาละเอ้ยตอนนี้ตัวข้าควรจะไปฝึกวรยุทธ์ต่อน่าจะดีกว่านะ ก่อนที่ในเวลาต่อมา
ที่นี่แหละขอรับมันอยู่ที่นี่แหละ
เฮ้ยอิมซูไอ้งี่เง่าถ้าไม่ได้เงินตามที่เจ้ารับปากเอาไว้แล้วก็เจ้าต้องเสียใจแน่
มาไม่ต้องห่วงนะถ้าเจ้าน่ะมั่นใจว่าไอ้ซองอูมุนนั่นจะไม่สามารถมาแตะต้องข้าได้อีกแล้วก็ข้าน่ะรับปากเลยว่าเจ้าน่ะจะได้รับอีกสี่สิบห้าเหรียญเงินเลยนะ <laughs> ไอ้เจ้าโง่อูมุนนั่นมันไม่สามารถจะเดินด้วยเท้าของมันได้อีกเป็นครั้งที่สองแน่ จะไม่มีอีกเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน
ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั้นกำลังจะเกิดขึ้น